สวัสดีค่ะ MeeOy จะมาชวนทำขนมเผือกหิมะที่มีวิธีการทำที่ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ พร้อมกับเคล็ดลับที่ทำให้ส่วนของน้ำตาลเกาะติดจนเป็นผลึกขาว และเทคนิคการทอดเผือกให้มีความกรอบนอกนุ่มใน ซึ่งมีรสชาติหวานหอมมันและเค็มเล็กน้อย ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจไปดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้นำเผือกที่มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งกิโลกรัม หรือน้ำหนักใกล้เคียงก็ได้ค่ะ มาล้างน้ำให้สะอาดเพื่อกำจัดดินโคลนที่ติดมากับเผือก หลังจากที่ล้างน้ำจนสะอาดดีแล้ว ให้ผึ่งลมให้แห้ง หรือใช้ผ้าสะอาดเช็ดให้แห้ง และนำมาปอกเปลือกให้เรียบร้อย ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดเคยมีอาการแพ้หลังจากที่ปอกเปลือก หรือไม่แน่ใจว่าจะมีอาการคันหลังจากที่ปอกเปลือกหรือไม่ ให้ท่านผู้ชมสวมถุงมือหรือถุงพลาสติกตั้งแต่แรกเลยค่ะ เพื่อป้องกันอาการคัน ในระหว่างที่ปอกเปลือก ถ้าเนื้อเผือกในส่วนไหนที่ไม่สวยและมีสีค่อนข้างออกคล้ำๆดำๆ ก็สามารถตัดส่วนนั้นออกได้เลยค่ะ และMeeOyก็จะหั่นตรงส่วนหัวและส่วนท้ายของเผือกออก แต่ก่อนหั่นนะคะ ให้วัดตรงส่วนกลางของเผือกให้มีความยาวประมาณ แปด เซนติเมตร และส่วนหัวและส่วนท้ายของเผือกที่MeeOyตัดออก MeeOyไม่ได้ทิ้งนะคะ MeeOyจะเก็บไว้ทำเมนูอาหารครั้งต่อไป ที่MeeOyตัดใช้เฉพาะส่วนกลางของเผือกเพื่อต้องการให้เผือกมีความยาวเท่าๆกัน และMeeOyก็จะแบ่งตัดให้เป็นชิ้นๆให้มีความหนาประมาณ สอง เซนติเมตร และหั่นเป็นแท่งๆให้มีความหนาประมาณ สอง เซนติเมตรเช่นกันค่ะ หลังจากที่หั่นเผือกเป็นแท่งๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องล้างน้ำอีกนะคะ เพื่อเป็นการเก็บแป้งธรรมชาติที่มีอยู่ในเนื้อเผือก ให้สามารถเคลือบน้ำตาลได้ดีเวลานำไปทำเผือกหิมะ และเวลานำลงทอดน้ำมันก็ไม่กระเด็นด้วยค่ะ เมื่อหั่นเป็นแท่งๆเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นำไปชั่งให้ได้น้ำหนัก ห้าร้อย กรัม และพักทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปMeeOyจะไปหั่นส่วนของต้นหอม ผู้ชมสามารถใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ต้นได้เลย ให้ตัดตรงส่วนของต้นหอมที่เป็นสีขาวออก ตรงส่วนนั้นMeeOyไม่ได้ทิ้งนะคะ เก็บไว้ทำเมนูอาหารครั้งต่อไปได้ และตัดส่วนของสีเขียวให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วตักขึ้นใส่ภาชนะและพักทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปคือการทอดเผือกแล้วนะคะ ตั้งกระทะเติมน้ำมันพืช MeeOyใช้น้ำมันปาล์มนะคะ ห้าร้อย กรัม ให้ใช้ไฟแรงก่อนค่ะ รอจนน้ำมันร้อนจึงปรับไฟเป็นไฟกลาง และเติมเนื้อเผือกที่หั่นเป็นแท่งๆลงไปทอดได้เลยค่ะ การทอดเผือกควรใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ เพื่อให้ความร้อนของน้ำมันซึมเข้าไปในเนื้อเผือกอย่างทั่วถึง หลังจากนั้นเติมใบเตย สาม ใบ หั่นเป็นชิ้นสั้นๆแบบนี้ค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมของเผือก และทอดเผือกแบบนี้ไปเรื่อยๆ และพลิกกลับด้านของเผือกอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เผือกสุกมีสีเหลืองทอง ทั่วทั้งชิ้นและทุกชิ้นได้ประมาณนี้ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้ตักใบเตยออกทิ้ง ถ้าหากท่านผู้ชมไม่แน่ใจว่าเผือกสุกดีแล้วหรือไม่ ให้ท่านผู้ชมสังเกตเวลาทอดเนื้อเผือกจะเบาและลอยขึ้นมา และผิวของเนื้อเผือกก็จะมีการพองก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ หลังจากที่ตักใบเตยออกทิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ตักส่วนของเนื้อเผือกขึ้นมาใส่ตะแกรงเพื่อพักให้สะเด็ดน้ำมัน ส่วนน้ำมันที่เหลือในกระทะให้นำไปกรองเก็บไว้เพื่อนำไปใช้ในการทำอาหารครั้งต่อไป ขั้นตอนต่อไปคือการทำขนมเผือกหิมะแล้วนะคะ โดยใช้กระทะใบเดิมหลังจากที่เทส่วนของน้ำมันออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว MeeOy จะไม่ล้างกระทะนะคะ เปิดไฟอ่อน เติมน้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม เกลือ สอง กรัม ตามด้วยน้ำสะอาด สามสิบ กรัม ตอนนี้MeeOyยังไม่คนส่วนผสมก่อนนะคะ ปล่อยให้ส่วนผสมเดือดเองสักพักหนึ่ง เมื่อส่วนผสมเดือดได้ประมาณนี้ MeeOyจึงคนค่ะ MeeOyไม่ได้จับเวลาในการคนนะคะ MeeOyก็จะคนไปเรื่อยๆ ไปในทิศทางเดียวกัน ตอนนี้MeeOyจะคนแบบไม่หยุดมือเลยนะคะ ให้คนจนกว่าส่วนผสมเดือดและมีความเข้มข้นขึ้น เมื่อคนมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ส่วนผสมเริ่มเดือดเหนียวเข้มข้นขึ้น เมื่อตักขึ้นมาส่วนผสมจะมีความเหนียวหนืดและมีสีขาวเข้มได้ประมาณนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ ให้เติมส่วนของต้นหอมหั่นลงไป แล้วก็เติมส่วนของเผือกที่ทอดลงไปค่ะ หลังจากนั้นปิดไฟได้เลย แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าส่วนของเผือกติดกันก็ให้จับแยกออก ถ้าไม่จับแยกออกจากกันส่วนของน้ำตาลอาจจะไม่สามารถเคลือบติดอยู่กับบนผิวเผือกได้ทั่วทั้งชิ้นได้ MeeOyใช้เวลาในการคลุกเคล้าไม่นานค่ะ ประมาณ สามถึงห้า นาที ส่วนของน้ำตาลก็จะเริ่มจับส่วนของเนื้อเผือกจนแห้งและเป็นสีขาวได้ประมาณนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ ตักขึ้นใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟรับประทานได้เลย ส่วนของเกล็ดน้ำตาลที่อยู่บริเวณก้นกระทะท่านผู้ชมสามารถเก็บไว้ตกแต่งบนหน้าขนมเผือกหิมะได้เลยค่ะ ขนมเผือกหิมะนี้นะคะ ต้องทานเวลาทำเสร็จใหม่ๆจะได้อร่อย ถ้าเก็บไว้หลายชั่วโมงอาจทำให้น้ำตาลละลายได้ค่ะMeeOyขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปตั้งแต่แรกจนจบ ตอนนี้MeeOyขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ